เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ วัตถุประสงค์ของการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู ตอนที่หนึ่ง ข้อพระคำหลัก มาระโก บทที่สิบหกข้อที่สิบห้า สิบห้า พระองค์ตรัสสั่งพวกสาวกว่า พวกท่านจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน อ่านพระคัมภีร์ ลูกา บทที่สี่ข้อที่สิบหกถึงยี่สิบ สิบหก แล้วพระองค์เสด็จมาถึงเมืองนาซาเรต ที่ซึ่งพระองค์ทรงเจริญวัยขึ้น พระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาในวันสะบาโตเช่นเคย และทรงยืนขึ้นเพื่อจะอ่านพระธรรม สิบเจ็ด เขาจึงส่งคัมภีร์อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะให้แก่พระองค์ เมื่อพระองค์ทรงคลี่หนังสือนั้นออก ก็ทรงพบข้อที่เขียนไว้ว่า สิบแปด พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้า สถิตกับข้าพเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้ เพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจน พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาประกาศอิสรภาพแก่พวกเชลย ประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีก ปล่อยผู้ถูกบีบบังคับให้เป็นอิสระ สิบเก้า และประกาศปีแห่งความโปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้า ยี่สิบ แล้วพระองค์ทรงม้วนหนังสือส่งคืนให้แก่เจ้าหน้าที่ แล้วประทับลง และตาของทุกคนที่อยู่ในธรรมศาลาก็จ้องดูพระองค์ อิสยาห์ บทที่หกสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงสาม หนึ่ง พระวิญญาณของพระยาเวห์ องค์เจ้านายทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะว่าพระยาเวห์ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้ เพื่อนำข่าวดีมายังคนที่ทุกข์ใจ พระองค์ทรงส่งข้าพเจ้าไปเพื่อปลอบโยนคนชอกช้ำใจ และเพื่อประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย ทั้งประกาศการเปิดเรือนจำแก่ผู้ที่ถูกจำจอง สอง เพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระยาเวห์ และประกาศวันแห่งการแก้แค้นของพระเจ้าของพวกเรา เพื่อชูใจทุกคนที่ไว้ทุกข์ สาม เพื่อจัดเตรียมให้กับพวกที่ไว้ทุกข์ในสิโยน คือให้มงกุฎแทนขี้เถ้าแก่พวกเขา และให้น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ เสื้อคลุมแห่งการสรรเสริญแทนจิตวิญญาณที่ท้อแท้ แล้วคนจะเรียกพวกเขาว่าต้นโอ๊กแห่งความชอบธรรม ที่พระยาเวห์ทรงปลูกไว้เพื่อสำแดงพระสิริของพระองค์ เนื้อหา ในลูกา บทที่สี่ข้อที่สิบหกถึงยี่สิบ พระเยซูทรงอ่านจากพระคัมภีร์ถึงเหตุผลที่พระองค์เสด็จมายังโลกตามที่พยากรณ์ไว้ในอิสยาห์ บทที่หกสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงสาม อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่น่าแปลกใจที่พระเยซูทรงกระทำ พระองค์เริ่มอ่านคำพยากรณ์ของอิสยาห์เกี่ยวกับพันธกิจของพระองค์ตั้งแต่ต้น แต่เมื่อพระองค์อ่านมาถึงส่วนที่กล่าวว่า เพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า พระองค์ก็หยุดและปิดหนังสือ อิสยาห์ไม่ได้พูดแค่นั้น ยังมีมากกว่านั้นอีก อย่างไรก็ตาม ในการประกาศภารกิจที่พระองค์มาทำบนโลก พระเยซูหยุดกลางคัน ต้องมีเหตุผลสำหรับสิ่งนั้น และเราสามารถเห็นเหตุผลนั้นได้ในกิจการ บทที่หนึ่งข้อที่แปด ซึ่งกล่าวว่า แปด แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย ทั่วแคว้นสมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระวิญญาณบริสุทธิ์จะต้องทำให้ส่วนอื่นของพระคัมภีร์นั้นสมบูรณ์ ท่านที่รัก พระเยซูทรงช่วยท่านไว้เพื่อที่พระองค์จะใช้ท่านช่วยผู้อื่นได้ คำถามคือ ท่านกำลังทำตามส่วนอื่นของคำพยากรณ์ในอิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ด หรือไม่ อย่าลืมภารกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้กับท่านหลังจากที่พระองค์ทรงฟื้นจากความตาย มัทธิว บทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบ สิบเก้า เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ยี่สิบ และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้ และนี่แน่ เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค ประเด็นดำเนินการ บอกใครสักคนเกี่ยวกับพระเยซูวันนี้